สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูฝนอีกแล้วกับกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ในสัปดาห์นี้เราเรียนกันในหน่วยการคมนาคมทางน้ำนั่นเอง วันนี้ครูฝนจะมาพาเด็กๆมาประดิษฐ์เรือกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นแบบไหนนั้นต้องรอติดตามชมกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมก่อนเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
วัสดุอุปกรณ์ในการทำกิจกรรมมี หนึ่ง ชุดกิจกรรมหน่วยการคมนาคมทางน้ำ สอง กาว สาม กรรไกร สี่ สีไม้ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปแบบเรือเลยค่ะ ระบายสีตามที่เด็กๆชอบได้เลยนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วเป็นขั้นตอนของการตัดนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆตัดรูปแบบเรือเลยนะคะ เมื่อตัดรูปแบบเรือเสร็จแล้วเราก็จะมาทำส่วนของน้ำทะเลกันนะคะ ให้เด็กๆตัดวงกลมตามที่ครูฝนได้ขีดไว้ให้เด็กๆแล้วนะคะ ตัดรูปวงกลมได้เลยค่ะเด็กๆ เมื่อตัดเสร็จแล้วต่อมาเราก็จะมาประกอบเรือกันนะคะ ให้เด็กๆทากาวตามที่ครูฝนทำเลยนะคะ ทาในส่วนของเรือก่อนนะคะเด็กๆ จากนั้นเราก็จะมาทำส่วนของน้ำทะเลโดยให้เด็กพับครึ่งของวงกลมเลยนะคะ ตามที่ครูฝนทำเลยค่ะ แล้วนำส่วนเรือมาติดตรงข้างบนตามที่ครูฝนทำเลยนะคะ เด็กๆ แค่นี้เด็กๆก็จะได้เรือแล้วค่ะ เรือของเรานะคะก็จะโยกเยกได้ด้วย ถ้าเด็กๆคนไหนทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้เพื่อนๆ แล้วก็คุณครูได้ดูกันด้วยนะคะ สำหรับอาทิตย์นี้ครูฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ